สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 เมษายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็บ่เบาหลายยายห่างคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าฝากไปกด ติดตามช่อง YouTube ของลูกชายให้ยายไพศรีนำเนาะจ้าเดี๋ยวชื่อช่องยายไพศรีจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ แอดปิยะแผนว่าซั่นเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้าเลขวิ่งเพิ่นงวดที่แล้วให้9ตัวเดียวว่าซั่นจ้าหลุดเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นให้มาจ้า16 เมษาแลนตัวเดียวข้างบนก็คือ1กับ9ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าคนภูธรว่าซั่นเนาะจ้าคนภูธรเพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่า แลนระดับเซียนว่าซั่นคนภูธรเพิ่นว่า วิ่งระดับเซียน5กับ0ต้องมาว่าซั่นเนาะจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของภาษีว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าภาษีเพิ่นบอกว่าเด่นเหนือเด่นใต้เนาะจ้าเด่นเหนือกับใต้2กับ3ว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นก็บอกว่า235 238 258 358 2ตัวกะ23 25 35 38และ58จากแนวทางของภาษีเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานแนวทางของภาษีอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอนนำภูว่าซั่นจ้าพี่น้องมีอีกสูตรหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องก็ผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าแลนบนตัวเดียว2ว่าซั่นได้2คือกันกับยายไพศรีเลยเนาะจ้ายายไพศรีแห่งยันแต่บ่มีหมู่เนาะยัน2หลุดเนาะจ้าเข้ามา2 3งวดติดแล้วเนาะจ้าเลขวิ่งยายไพศรีเนาะเพิ่นบอกว่าเด่น2บนเนาะซั่นจ้าเพิ่นว่า3ตัวมี203 204 206 207 231 214 216 217 293 294 269 และ 279 จากแนวทางของแอดนำโพเนาะจ้าพี่น้องจำซื้อซอยกันเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างว่าสั่นจ้างวดที่แล้วเด่นล่างตัวเดียวให้0ว่าสั่นเนาะจ้างวดนี้เด่นล่างตัวเดียวคือ7แจ้แพ้สีคันฝันเห็นสร้างมัก7กับ1เนาะจ้าพี่น้องจ้าส่วนมากจะมา77กับ11เนาะจ้าแต่ว่ากับผู้อื่นฝันกับบ่แน่เนาะจ้าแต่ว่าต่างคนต่างฝันบ่คือกันเนาะจ้าพี่น้องแต่ถ้ายายไพศรีฝันเห็นช้างส่วนมากจะเป็นเลขเบิ่นเพราะเพิ่นย่างมาบ่น้อยโตเนาะจ้าเพิ่นย่างมาบักหลายโตเนาะจ้าย่างผ่านหน้าบ้านยายไพศรีมาบ่ฝันแบบนี้มา5 ปีแล้วจ้าพี่น้องเพิ่งจะฝันเนาะจ้าเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางแต่ว่ายายไพศรีว่างวดนี้7ต้องมีมาแน่ๆ7กับ1เนาะจ้าพี่น้องว่าบ่โตใดก็โตหนึ่งล่ะเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมุกว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเด่น7กับ8เนาะจ้ามา81ว่าซั่นเนาะจ้ามาตามต่อจ้างวดนี้16เมษายนว่าซั่นเนาะจ้าแอดมุกเพิ่นบอกว่าเด่น2กับ3ว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นให้มา21 22 28 31 32และ38จากแนวทางของแอดมุกผู้ใดติดตามผลงานแอดมุกอยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าหน่วยบนว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าหน่วยข้างเทิงว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเด่นหน่วยข้างเทิง8กับชน8กับ5ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้เด่นข้างบนส้น5ตัวเดียวแข็งๆ5ต้องมาบนแน่ๆว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากาพิจารณาเป็นแนวทางเลยอันนี้คือแนวทางหลักหน่วย หลักหน่วยตัวเดียวข้างเทิงจ้าพี่น้องจ้า กาพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แล่นบน S19 2ตัวมา1ตัวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าผู้ใดรอหลักร้อยแคปผู้ใดรอหลักร้อยรอแป๊บนะจ้าเพิ่นยังบ่ทันมาเนาะจ้าพี่น้องจ้าคันเพิ่นมายายไพศรีก็สิฟ้าวลงให้เบิ่งบ่ถิ่มบ่ลืมจ้าพี่น้องจ้าก็พยายามรอเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นบ่ทันได้ลงมาให้เฮาเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะรอก่อนเนาะจ้าพี่น้องสำหรับแนวทางหลักร้อยของ S19 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว1กับ2มาตัวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามา1เนาะจ้าหลัก10เพิ่นบอกว่าเด่นข้างเทิงงวดนี้7กับ8มาตัวข้างบนว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางมักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มใดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง2สูตรชนกันตัวเดียวว่าซั่นงวดที่แล้วเด่นล่าง2สูตรชนกันตัวเดียวอยู่ที่0ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้ชนกันอยู่ที่9ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะก็มักตัวใดก็จังจวดจาดฟาดบึ้มเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มีซื้อเนาะจ้ามาครบบนงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า618ตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเฮามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาครบบนมี6 3 6 7 8 9ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจับมาให้เนาะจ้ามีพี่น้องเพิ่นก็จับมาให้มี 634 635 637 638 639 734 735 736 738 และ 739 สองตัวบนก็คือ 62 63 และ 72 จากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นบ่มีชื่อกะผู้ใดรู้จักชื่อหรือว่ารู้จักแนวทางของเพิ่นกะแคปคอมเมนต์เข้ามาบอกแก้ภาษีใต้คลิปได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหวยจันชัยยาวาสันจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะพี่น้องจ้าชุดเต็มบน9ชุดว่าซั่นเนาะจ้ามี833 338 383 834 438 384 835 538 และ 385 จากแนวทางของเพิ่นเพิ่นว่าหวยจันชัยยาวาสันเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทาง2ตัวล่างสูตร2ว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของ @JP อันนี้คือของแท้คือเจ้าของเพิ่นลงเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นลงมาเพิ่นบอกว่าเด่นล่าง2สูตรเพิ่นได้มา89 82 09และ02จากแนวทางอันนี้คือข้างล่างของแนวทางของ @JP เนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานของ @JP อยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เพชรไพลินว่าสันจ้าเพิ่นว่า2ตัวล่างเด้อจ้าพี่น้องจ้า2ตัวล่างแนวทางของอาจารย์เพชรไพลินเนาะจ้ากะมาเบิ่งเลยจ้าเพิ่นให้มามี09 07 06 05 29 27 26 25 49 47 46และ45จากแนวทาง2ตัวล่างอาจารย์เพชรไพลินเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของคนไทยบ้านของแท้แน่นอนเนาะสั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้มา16เมษายนว่าสั่นเพิ่นให้มาก็มี639 739 2ตัวเพิ่นก็39 36 69 35และ83จากแนวทางคนไทยบ้านเนาะจ้าพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ทองแดนนาคีเลขแลน16เมษายนเนาะจ้าเนาะลงมือนี่แขน9เมษายนว่าสั่นจ้าเพิ่นบอกว่าวิ่งบน5วิ่งล่าง2ว่าสั่นจ้าพี่น้องกาพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของอาจารย์ทองแดนนาคีผู้ใดติดตามผลงานของอาจารย์ทองแดนนาคีแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าขอย้ำอีกที่เด้อค่ะว่าสั่นงวดนี้ล่างศูนย์มาแท้ๆศูนย์อยู่หลักหน่วยว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นก็ให้มาเพิ่นบอกว่าศูนย์อยู่หลักหน่วยเนาะจ้าเพิ่นก็มีเพิ่นขอย้ำว่าศูนย์มาแท้ๆว่าสั่น10 50 30 80 60และ40ว่าสั่นจากแนวทางของ เพิ่นบ่มีชื่อเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้บอกว่าเด่นล่างของแอดแอมเนาะจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดติดตามผลงานแนวทางหรือว่ามักแนวทางเด่นล่างของแอดแอมก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นล่าง 5 8 1 มาตัวอย่างหน่อยมาตัวหนึ่งหรือมาครบทั้ง 2 ตัวก็ได้เนาะจ้ะจากแนวทางเด่นล่างของแอดแอมเนาะจ้ะพี่น้องถ้าผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดาวบนฟ้าว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้า ดาวบนฟ้า2โตเพิ่นว่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่บอกว่าเทิงหรือล่างเนาะจ้ารูด8กับ9ว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้อง รูด8กับ9 80 82 83 85 90 92 93 และ 95 จากแนวทางดาวบนฟ้า อันยายไพศรีเว้าผิดพลาดอิหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนี่ยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องให้ยายให้ลูกยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะซั่นจ้าพี่น้องจ้าหนุ่มเฮงงวดที่แล้ว0กับ9มาตัวมา0เนาะจ้าเพิ่นเนาะอันนี้คือเลขล่างเพิ่นเนาะจ้างวดนี้7กับ8มาตัวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าแจ็คเลือกเกลือว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแจ็คเลือกเกลือให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า16 เมษายน3ตัวเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นให้มามี189 169 721ข้างล่าง54 51และ50เนาะซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางมักตัวใดก็จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แม่นคันเทพว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาแล้วเด้อจ้าเปียสารคามแม่นคันเทพยายไพศรีจวดจาดมาให้แล้วเนาะจ้าเนาะเพิ่นให้มาจ้าเพิ่นว่าเด่น3เนาะจ้า31 33 34 38และ39จากแนวทางแม่นคันเทพว่าซั่นเนาะจ้าก็ขอขอบคุณแนวทางแม่นคันเทพเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางล่างเท่านั้นเด้อว่าซั่นสูตรใหม่ของคนบางระจันว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วเข้า01เนาะจ้าให้01ออก10เนาะจ้ามาตามต่อจ้าพี่น้องจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้า อ่านเป็นตัวเลขเลยเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่า58 59 54 52 68 69 64 62 78 79 74และ72จากแนวทางคนบางระจันว่าซั่นแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เฮามาปิดท้ายด้วย ดับ10ล่างว่าซั่นเลขดับ10ล่างหลัก10ข้างล่างของ แอดสตางค์เนาะจ้าผู้ใดรอแนวทางเลขดับล่างของแอดสตางค์ก็แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะดับ10ล่างงวดที่แล้วดับ2เอาอยู่เนาะจ้าออก10จ้าพี่น้องจ้างวดนี้ดับ10ล่างเพิ่นบอกว่าดับ5ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า5 5สิบ่มารับ10ล่างก็พิจารณาเป็นแนวทางมักตัวใดก็จังจวดจาดฟาดบึ้มเนาะจ้าพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขผู้สุขคนเนาะจ้าว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิดเนาะจ้าพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าเนาะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า